ครับ สวัสดีครับ ก็ วันนี้ผมจะมา ถือว่าเป็นรีวิวก็แล้วกันเนาะ เกี่ยวกับหมวกกันน็อค ก็ไม่ได้แปลกอะไรหรอกครับ หมวกกันน็อคเนาะ อย่างนี้ก็ท้องตลาดถูกๆทั่วไป แต่คือ ที่ผมทำคลิปลงเพื่อนๆในกลุ่มฟอร์ซ่าเขาถามว่า เขาเห็นผมเปิดหมวกแล้วกล้องมันชี้ฟ้าเนาะ เขาก็คงงงว่าไปยึดตรงไหนยึดใต้คางเหมือนหมวกเต็มใบหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ผมเนี่ยครับ ยึดกับตัวนี้เลย ผมไม่เคยเห็นใครทำนะ จริงๆเลย เพราะว่าก่อนที่ผมจะทำอ่ะ ผมก็ถามเพื่อนๆในกลุ่มแล้วด้วย เพื่อนๆในกลุ่มไม่เคยมีใครทำเลย บางคนบอกสั่นด้วย ถ่ายภาพสั่น ผมเสียดายของอะนะ ของมันมีอยู่แล้ว ก็ลองดูไม่เสียหายเนาะ มันก็ถ่ายได้ครับ โอเคเลยด้วย เนี่ย ยึดอยู่กับตรงนี้ครับ ใช้ เห็นไหม แฝงไว้เห็นเนาะ กาวที่มันให้มาลอกก็แปะไปเลย เราดูตำแหน่งให้มันได้ center ตรงกลางก็พอ นะ ยึดไปปุ๊บ เดี๋ยวจะบอกเทคนิคเวลาใส่ตัวนี้ด้วย เพราะว่าถ้าใส่ปกติถ่ายแล้วภาพมันจะเหินเห็นฟ้า นะฮะ นะครับ ก็ เริ่มต้นการทำคลิปก็ไม่ได้ เลิศหรูอะไรมากเนาะ ไม่งั้นก็คงต้องซื้อหมวกเต็มใบหลายพันเนาะ เพราะจริงๆผมใส่หมวกเต็มใบแล้วผมรู้สึกอึดอัดด้วย นะ อันนี้ก็ บลูทูธ แต่ว่าไม่มีระบบเขาเรียกว่าระบบอะไรนะ ที่เอาไว้คุยกัน แม่เราก็ไม่รู้ซะด้วยเนาะ ที่เอาไว้เวลาขับเป็นทริปแล้วมันจะคุยถึงกันได้อะ อินเตอร์คอม อันนี้ไม่มี ก็เน้นเอาไว้ฟังเพลง กับ รับโทรศัพท์นะ ลำโพงเขาก็ดังดีนะ ผมเอา ซ่อนไว้ตรงเนี้ย เห็นไหม ซ่อนไว้ ตัวนี้นี่ซื้อมาราคา 990 บาทไปติดที่ไหนนะ หนองแขมนะโบเนาะ ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปที่หนองแขมไปให้เขาติดให้เลยที่ร้านเลย นะ ส่วนกล้องที่ผมใช้ บอกหมวกกันน็อคกันดีกว่า หมวกกันน็อคก็ใช้ของ index นะฮะ
ธรรมดาธรรมดา
ธรรมดานะซื้อมา
ธรรมดา
ไม่น่าเกิน700หรือเกิน700นิดหน่อย มันจำไม่ได้ครับ ซื้อมานานแล้วอะ
มันไม่ได้มีที่รัดคาง
ซื้อมาตั้งแต่ตอนยังขับ PCX อะ แล้วจนขาย PCX ไปแล้วอะ หาสติกเกอร์มาแปะไม่ให้เหมือนใครหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะเอามือถือถ่ายแล้วลองใส่กล้อง GoPro ให้ดูแล้วกัน GoPro ที่ผมใช้เป็น GoPro 5 Black นะครับ ผมซื้อมา ในเฟซอะไม่แพงหรอก เดี๋ยวนี้ราคามันถูกแล้ว เพราะว่าเรา พูดง่ายๆ เราไม่กล้าลงทุนเยอะเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะทำได้หรือเปล่า ไม่ได้เกี่ยวนะครับ ว่าทำแล้วจะต้องแบบ มีคนมาเขาเรียกว่าอะไรได้เงินจากตรงนี้ไม่ใช่ คือทำอ่ะ ขอแค่ให้มีคนดูอ่ะก็พอใจแล้วเนาะ ถ้าทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าไม่มีใครดูแล้วมันก็ไม่อยากทำอ่ะ มันก็คงต้องล้มเลิกใช่ไหม เราก็เลยต้องคิดเผื่อไว้ก่อน เราก็เลยไม่ได้อะไรที่มันแบบ เซฟได้ก็ไม่ต้อง ไป ซื้อของแพง ผมจับมันได้ถูกมากเลยนะ GoPro 5 Black เนี่ย ผมได้มาในราคา 3,500 เอง และสภาพโคตรดี นะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู โอเค เดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะ มา เดี๋ยวจะแกะให้ดู อันนี้เดี๋ยวปิดไปก่อนแล้วกัน เนี่ย เห็นไหม ไม่มีรอยเลย ผมซื้อต่อเขามาเขาบอกว่า เขาซื้อมาทำโฆษณาหลายตัวเขาถ่ายแค่ครั้งเดียวแล้วเขาก็ไม่ได้ใช้อ่ะ ซึ่งผมก็เชื่อเขานะ เดี๋ยวส่องไฟมาให้ดู
เขาซื้อมาเป็น20-30ตัวเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ดูดิโคตรใหม่อ่ะวันไปซีลตรงนี้ยังมีอยู่เลยอ่ะ
มันไปมันอยู่ในกรงในกล่องเรียบร้อยดีหมดเลยอะ
โชคดีมากอ่ะ
แล้วกล่องมันไปไหน ตอนเนี้ย
ตอนแรกกะว่าจะเอา GoPro 4 ด้วยนะ 4 Silver ด้วยเนาะเริ่มต้นเรา ไม่รู้หรอกว่าเราจะทำเป็นหรือเปล่าอ่ะเอาพูดง่ายๆเลยอ่ะ ไม่มีพื้นฐานคอมพิวเตอร์อะไรเลย อ่ะ ปกติมันจะต้องใส่อย่างนี้ใช่ไหมโบถ่ายเข้ามาใกล้ๆอ่ะส่วนพวกรถ หมวกเต็มใบที่เขาใส่กันอ่ะเขาจะต้องใส่อย่างนี้เนาะ เนี่ยมันจะต้องอยู่อย่างนี้ แต่ถ้าเราใส่อย่างนี้ปุ๊บมันจะชนแล้ว มันไม่ได้อ่ะ มันต้องใส่กลับหัวมันเป็นสูตร <laughs> ใส่กับหัวภาพมันก็ถ่ายให้ปกตินะครับ เผื่อใครยังไม่รู้ เพราะองศามันได้ไง เพราะถ้าใส่ตามปกติของมันอะภาพมันจะ เหงียนมองฟ้า นี่ เห็นไหม
อันนี้คือแบบที่แพ้ใส่ใช่ไหม
ใช่ เนี่ยมันก็จะ เอางี้นะถ่ายประมาณนี้มันก็จะส่องโอ้โหส่องทางนู้นดิทางนี้เลย มันก็จะส่องไปข้างหน้าพอดีเลยเพราะว่าเรานั่งท่าประมาณเนี้ย พุ่งไปข้างหน้าพอดีเลยตามคลิปที่ผมถ่ายนั่นแหละ เนี่ย เผื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะใครที่มีหมวกแบบนี้อยู่แล้ว อยากจะลองทำ เก็บเอาไว้เนาะหรือว่าถ่ายเผื่อกันเป็นอุบัติเหตุอะไรประมาณเนี้ย ถ้าใช้ GoPro เนี่ยก็ประมาณนี้ครับหมวกไม่มีคางก็ทำได้ครับ
ไม่สั่นไม่อะไรเวลาถ่าย
ใช่แต่ปัญหาของผมอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าผมซื้อตัวอะแดปเตอร์ต่อไมค์เนี่ยผมจะไปติดตรงไหนเนี่ย
ก็ยังไม่ต้องซื้อไง
ก็เดี๋ยวมันต้องทำได้อยู่แล้วแหละมันไม่เกินหัวเรื่องหรอก